สวัสดีค่ะ ก็วันนี้อีกก็มาพักผ่อนที่ภูเก็ตเป็นวันที่สี่แล้วก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่อยากกลับบ้านเลยเพราะว่าการมาภูเก็ตครั้งนี้เป็นความรู้สึกที่ว่าเป็นภูเก็ตที่สวยแล้วก็เงียบสงบแล้วก็ friendly ที่สุดเท่าที่อีกเคยมา แล้วก็ รู้สึกดีมากๆเลยอะค่ะ ก็วันนี้จะมารีวิวการเที่ยวภูเก็ตครั้งนี้ให้ฟังนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนในเฟซหลายคนถามมาว่าแบบเออเข้าภูเก็ตในช่วงโควิดระบาดในระลอกที่สองเนี่ยยากไหมจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาจากสามเขตสีแดงก็คือหนองแขมบางพลัดบางขุนเทียนนะคะ ก็สามารถเข้าเกาะภูเก็ตได้เลยไม่ว่าจะทางบกหรือทางอากาศนะคะ เพียงแค่ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ Go Phuket นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปหมอชนะเอาไว้ในมือถือนะคะ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตอนก่อนที่จะเข้ามาภายในบริเวณเกาะอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมพกหน้ากากอนามัย เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาจะขอความร่วมมือในการสวมหน้ากากอนามัยเอาไว้เพื่อป้องกันสุขภาพของเราเอง แล้วก็ป้องกันสุขภาพของคนรอบข้างภายในสถานที่เดียวกันด้วยค่ะ ในส่วนของร้านนะคะ ก็ มีหลายร้านเลยที่แบบ ต้องปิดตัวไปอะค่ะ อันนี้น่าสงสารมาก เพราะว่าอีได้ไปเดินในเมือง แล้วก็ได้เดินถนนเยาวราชที่ภูเก็ตนะคะ ก็บางร้านเนี่ยก็ปิดเลย บางร้านเนี่ยที่แบบเพิ่งเปิดกิจการมาได้แบบแค่แป๊บเดียวไม่กี่เดือนอะไรเงี้ย สถานการณ์ร้านกำลังจะดีๆเลย ก็แบบเจอระบาดระลอกที่สอง ร้านก็แบบเหงาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สงสารเนาะ ข้าวของทุกอย่างตอนนี้ค่ะ ที่เกาะภูเก็ตมันไม่ได้แพงเหมือนช่วงที่แบบก่อนมีการระบาดโรคโควิดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คนไทยสามารถมาเที่ยวได้สบายๆเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่พักต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีดีลดีๆราคาถูกแบบบางที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบมีแถมนู่นแถมนี่เต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างวันนี้อีโดนเลื่อน flight กลับเป็นหนึ่งทุ่ม แล้วก็ที่พักที่เนี่ยปกติเขาจะต้อง check out เที่ยงใช่ไหมอีก็ไปขอที่ front ว่าแบบเออขอ check out late หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็ให้ให้ถึงห้าโมงเย็นดีมากแบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทะเลภูเก็ตช่วงนี้น้ำใสแล้วก็สวยมากแบบ สะอาดมาก ชายหาดก็คือไม่มีคนแบบ โล่งมากถ่ายรูปแบบสบาย ไปร้านไหนที่แบบเก๋ๆที่แบบปกติแล้วแบบเราจะต้องจองก่อนเข้ายากอะไรเงี้ย ก็คือแบบสามารถ walk in เข้าไปได้เลย แล้วก็แบบถ่ายรูปนู่นนี่นั่นได้เลยอะไรเงี้ย คือปกติถ้าอีไปร้านแล้วก็แบบมีคนเยอะๆอีจะไม่ค่อยถ่ายรูปเพราะอีเกรงใจ แบบแขกของร้านคนอื่นๆอะไรเงี้ย พอวันเนี้ยรอบเนี้ยที่มาภูเก็ตอะค่ะ ก็คือเราไม่ต้องเกรงใจใคร เพราะมันไม่มีใคร เราก็แบบโอ้เต็มที่เลยจ้า แบบก็ได้รูปสวยๆกลับมาเต็มเลยนะคะ ก็ข้อแนะนำในการเดินทางในภูเก็ต คือตอนนี้ค่ะ อีพักที่หาดไม้ขาว ซึ่งมันจะอยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเมืองแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวหาดสวยๆทางใต้อะไรเงี้ย ก็เลยจะแนะนำแบบให้เช่ารถ มันก็จะสะดวกหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็สามารถร่อนได้ไปทั่วเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เหมือนแบบถ้าสามารถซื้อดีลได้ในตามเว็บไซต์ต่างๆอะไรเงี้ย ค่าค่าเช่ารถก็ราคาไม่แพง แล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะแถมแบบแถมชั่วโมงให้แบบคืนลดเรทหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็โอเค เขาก็ยอมหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยช่วงนี้ก็เชียร์นะคะ ก็คือถ้าใครสามารถมาเที่ยวได้ ก็มาเที่ยวกันนะคะ ภูเก็ตช่วงนี้สวยมาก แล้วก็ อืม ราคา การท่องเที่ยวค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวก็เหมาะกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แพงเวอร์ ไม่อะไรเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเที่ยวเมืองไทยกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบเหมือนช่วงที่คนน้อยๆเงียบสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสมาในวันธรรมดาได้ก็มา เพราะว่ามันจะแบบยิ่ง private ขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าคราวหน้ามีได้ไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็ประทับใจแบบสุดๆอีกอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกนะคะ